สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Meridian นะคะ คุณเห็นข่าวล่าสุดหรือยังคะ ร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรผ่านคอรมอแล้วนี่ คือมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศเราจริง ๆ ก็ได้นะ เรากำลังพูดถึงเม็ดเงินลงทุนที่แบบ สามถึงสี่ แสนล้านบาทเลยนะคะ ตั้งเป้ากันถึงขนาดว่าจะเป็นเบอร์ สาม ของโลกต่อจากเวกัสกับมาเก๊า แล้วที่สำคัญคือยักษ์ใหญ่อย่างวิน เอ็ม จี เอ็ม เขาก็แสดงความสนใจแล้วด้วย นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะคะ
จุดเปลี่ยนไปสู่หายนะนะสิครับ คุณพูดเหมือนเรากำลังจะสร้างดิสนีย์แลนด์เลยนะ แต่นี่ นี่มันคาสิโนนะครับ คือเราลืมภาพเมืองร้างที่สีหนุวิลล์ไปแล้วเหรอ ตอนที่ทุนจีนสีเทาเขาม้วนเสื่อกลับบ้าน ทิ้งไว้แต่ซากตึกนะครับ แล้วไอ้เงินแสนล้านที่ว่าเนี่ย เอ่อ เราแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นเงินเย็น ไม่ใช่เงินร้อน หรือหรือกระทั่งเป็นเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังหาที่ฟอกเงินดีๆสักที่หนึ่ง
ก็เพราะแบบนี้ไงคะ เราถึงต้องดึงมันขึ้นมาบนดิน ทำให้มันถูกกฎหมายไปเลย เก็บภาษีได้ควบคุมได้ คือมันก็ต้องดีกว่าปล่อยให้อาชญากรรมพวกนั้นมันซ่อนตัวอยู่ตามบ่อนชายแดนไม่ใช่เหรอคะ
ควบคุม เอ่อ คุณไว้ใจระบบบ้านเราขนาดนั้นเลยล่ะครับ แค่ตอนนี้เนี่ยนะ คนไทยโดนหลอกออนไลน์กันสัปดาห์ละ สี่ร้อย กว่าล้านบาทแล้วนะ สี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท นี่ขนาดยังไม่มีคาสิโนถูกกฎหมายมาตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ
อืม แต่เราไม่ได้จะเอาแบบสีหนุวิลล์นี่คะ โมเดลที่เรามองคือสิงคโปร์ต่างหาก รัฐบาลก็ยังชัดเจน เราต้องดูมารีนาเบย์แซนด์สิคะ ไตรมาสเดียวฟันกำไรไป สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทั้งหรูทั้งปลอดภัย นักท่องเที่ยวก็แห่กันไป แล้วของเราเองก็มีมาตรการป้องกันนะคะ ไม่ใช่ใครจะเข้าก็ได้ คนไทยจะเข้าเนี่ยต้องจ่ายก่อนเลย ห้าพัน บาท แล้วก็ต้องโชว์ประวัติการเสียภาษีย้อนหลัง สาม ปีด้วย
ห้าพัน บาทสำหรับคนติดพนันผมว่ามันขี้ประติ๋วมากเลยนะ แล้วเกณฑ์ภาษีนั่นนะมันจะไปกันคนมีหนี้ท่วมหัวได้ที่ไหนกันครับ คือสิงคโปร์เขาทำมากกว่านั้นเยอะมาก
มากกว่ายังไงคะ
คืออย่างนี้ครับ สิงคโปร์เขามีกฎหมายที่เรียกว่า exclusion by law ที่รัฐสามารถสั่งห้ามคนกลุ่มเปราะบางทางการเงิน อย่างเช่นอ่าคนที่รับสวัสดิการจากรัฐ หรือคนที่ล้มละลายไม่ให้เข้าบ่อนได้เลยโดยอัตโนมัติเลยนะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ ครอบครัวสามารถฟ้องร้องเพื่อขอให้รัฐแบนสมาชิกในบ้านที่ติดพนันได้ด้วย ของเรามีแบบนี้ไหมครับ ไม่มี เรากำลังจะเปิดประตูรับความเสี่ยง แต่สร้างกำแพงป้องกันที่มันมันเตี้ยนิดเดียวเอง
อืม นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เรื่อง exclusion orders
ใช่ครับ สรุปแล้วเนี่ยเราอยากได้แค่เงินหรือว่าเราอยากจะปกป้องคนของเราด้วยกันแน่ครับ
คือคนที่จะได้ประโยชน์ดิฉันมองว่าคือคนทั้งประเทศนะคะ หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวขนส่งอย่าง เอ โอ ที บี ที เอส นี่เตรียมวิ่งแล้วแน่ ๆ โรงแรมร้านอาหารคนขับแท็กซี่ คือทุกคนได้ประโยชน์หมด รัฐบาลเขาประเมินเลยนะว่านักท่องเที่ยวจะใช้เงินเพิ่มจากทริปละ หกพัน บาท เป็น สอง หมื่นสองพัน บาท เงินมันจะหมุนได้ถึงรากหญ้าจริง ๆ นะคะ
แต่แต่เดี๋ยวก่อนครับ แล้วค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นล่ะใครจ่าย พอมีข่าวปุ๊บราคาที่ดินก็พุ่งรอแล้ว ค่าเช่าห้องของคุณ ค่าข้าวแกงหน้าปากซอยบ้านคุณน่ะ มันจะแพงขึ้นแบบที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่คุณต้องจ่ายนะครับ ทั้งที่คุณอาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นพนันกับเขาสักบาทเดียวเลย
อืม
แล้วคุณรู้ไหมครับว่าคนติดพนันแค่คนเดียวเนี่ยนะทำลายชีวิตคนรอบข้างได้ ห้าถึงสิบ คนเลยนะ พ่อแม่พี่น้องลูกเมีย ใครจะมารับผิดชอบความทุกข์ของพวกเขา ศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันเขาประเมินว่า ต้นทุนทางสังคมอาจจะสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปีเลยนะครับ นี่คือราคาที่เราอาจจะต้องจ่าย แล้วไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมื่อก่อนมันต้องไปลำบากใช้บัญชีม้าเพื่อนบ้านน่ะ ตอนนี้มันจะสบายเลย แค่เอาเงินสกปรกมาหย่อนในคาสิโนบ้านเราเนี่ยก็เป็นเงินสะอาดถูกกฎหมายแล้ว คือความเสี่ยงมันมาจ่ออยู่หน้าประตูบ้านคุณแล้วนะครับ
เข้าใจค่ะ คือไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่ามันไม่มีความเสี่ยง มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ของประเทศ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราไม่กล้าเสี่ยงเลย เราก็จะติดกับดักความจนแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่อาจจะเป็นตั๋วเที่ยวเดียวสู่ความมั่งคั่งที่เราไม่เคยมีมาก่อน คุณว่าจริงไหมคะ
คำถามสุดท้ายที่ผมจะทิ้งไว้ให้คิด ไม่ใช่ว่าเราจะได้เงินกี่แสนล้าน แต่คือเราพร้อมจ่ายค่าเสียหายของมันแค่ไหนต่างหาก ลองคิดดูดีๆ คืนนี้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้มีคาสิโนเปิดขึ้นข้างบ้านคุณ ชีวิตของคุณจะเหมือนเดิมอีกไหม
เสียงดนตรีประกอบค่อยๆ ดังขึ้น
แล้วคุณล่ะ คิดว่ายังไง ทางเลือกนี้จะพาเรารวยขึ้น หรือกำลังจะพาเราล่มจมด้วยกัน พิมพ์ความคิดเห็นของคุณเข้ามาเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Meridian ของเราไว้ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องจริงที่คุณต้องรู้ แล้วเจอกันใหม่ครับ
เสียงดนตรีดังขึ้นแล้วค่อยๆ จบลง